สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริทรัพย์โตเอี่ยมนะคะ อายุ 41 ปีค่ะ เป็นประธานกลุ่มต่อยอดลำไยอบแห้งเนื้อสีทอง และขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2567 จำนวนงบทั้งหมด 170,000 บาทค่ะ และมีสมาชิกทั้งหมด 3 คนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางชวนโตเอี่ยมค่ะ อายุ 70 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปานอมสังคำ อายุ 53 ปี เป็นสมาชิกกลุ่มต่อยอดลำไยอบแห้งเนื้อสีทองค่ะ
กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกลำไยอำเภอสามเงานะคะ ได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยหมู่ 7 ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก โดยสมาชิกของเรามีทั้งหมด 69 รายนะคะ และเราได้จดเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ลำไยเมื่อปี 2560 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ โดยการพัฒนาของกลุ่มเรานะคะ เริ่มจากการพัฒนาผลผลิตของลำไยสดให้มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด ต่อมาเรามีการของบสนับสนุนนะคะ เพื่อพัฒนานะคะจากลำไยสดนะคะ มาเป็นลำไยอบแห้งเนื้อสีทองจนได้คุณภาพ
กลุ่มมีการพัฒนาแพคเกจจิ้งให้ทันสมัย แต่ขาดงบประมาณ กลุ่มจึงปรึกษาเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอสามเงา เพื่อหาแนวทางการขอรับเงินทุนสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการนำมาพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ให้เป็นที่น่าสนใจกับความต้องการของตลาด ด้านการพัฒนาสมาชิกของกลุ่ม ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอาชีพอื่น ๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เช่นกลุ่มเกษตรกร อีกทั้งยังเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ดำเนินงานของกลุ่ม มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ต้นทุนการประกอบอาชีพ ส่งเสริมให้สมาชิกมีการออมเงิน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่ายางใหม่ หมู่ที่ 7 ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา ทั้งนี้ทางกลุ่มมีแนวทางการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ โดยการนำผลิตภัณฑ์ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองไปขึ้นทะเบียนโอท็อปเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่าย และต่อยอดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆ เช่น มะม่วงอบแห้ง กล้วยอบหนึบ สับปะรดอบแห้ง
ในด้านการจัดสรรผลกำไรของกลุ่มต่อยอดลำไยอบแห้งเนื้อสีทองของเราได้มีการจัดตั้งระเบียบการจัดสรรผลกำไร 100% นำมาจัดสรรดังนี้ ปันผลคืนสมาชิกผู้ถือหุ้น 30% ปันผลคืนสมาชิกที่ร่วมกิจกรรม 20% สมทบกลุ่ม 20% บริหารกลุ่ม หรือค่าใช้จ่าย 20% สวัสดิการ 10% ในการนี้กลุ่มได้มีการติดต่อประสานงาน จับคู่การค้ากับกลุ่มธุรกิจท็อปท้องถิ่น และในวันที่ 28 ถึง 1 มิถุนายน 2567 เราได้รับคัดเลือกเข้าร่วมงานไทเฟกที่เมืองทองธานี ตลอดจนมีการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ ออฟไลน์ อาทิ เพจ Facebook Thailand Postmart ฟาร์มมีมาร์เก็ตของธกส ช็อปชุมชนในแอปคลิกชุมชน ทั้งนี้ยังมีการจำหน่ายภายในชุมชน ออกบูธ จำหน่ายตามโอกาสต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่ได้ดำเนินการกิจกรรมของกลุ่ม ทำให้มีการสร้างอาชีพในชุมชน ทั้งสมาชิกและผู้ที่ว่างงาน ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น